ตัว Volt City อี วี มือสองมาแล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้านะไม่อยากซื้อแพงๆ วันนี้มือสองเหลือแค่ สองแสน กว่าบาทเท่านั้น ทูที่เป็น สาม ประตู สอง ที่นั่งกับ โฟร์ โฟร์ ที่เป็น สี่ ที่นั่ง ห้า ประตูนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้เป็นสีครีมโค้กเรียกได้ว่าเป็นสีแบบ signature ของเขาเลย เป็นสีที่ดูสวยน่ารักมากนะครับ เป็นต้องบอกเลยนะ เอ่อ หกสิบหก บาท ฝั่งนี้บ้างนะครับ ตัวคอนโซลต่างๆ คือสภาพเนี่ยค่อนข้างใหม่กริบเลยนะครับ ไม่ไม่มีตำหนิอะไรเลยเนี่ยพรม หก ดี ที่ลูกค้าหุ้มมาให้นะครับ
I don't think I'll ever let you in.
รถยนต์ไฟฟ้า City อี วี มือสอง วันนี้ราคาเหลือแค่ สองแสน กว่าบาท ใครที่ซื้อไว้ใช้บอกเลยคันนี้คุ้มมาก ไมล์น้อยแค่หมื่นกว่าโลเท่านั้นนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมพามาชม วันนี้ได้ตัว Volt City อี วี มือสองมาแล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหารถไฟฟ้านะไม่อยากซื้อแพงๆ วันนี้มือสองเหลือแค่ สองแสน กว่าบาทเท่านั้น เดี๋ยวผมพามาชมกันก่อนเลย คันนี้นะครับเป็น Volt City อี วี โฟร์ โฟร์ นะ รุ่นนี้เนี่ยจะมี สอง รุ่นคือรุ่น โฟร์ ทู ที่เป็น สาม ประตู สอง ที่นั่งกับ โฟร์ โฟร์ ที่เป็น สี่ ที่นั่ง ห้า ประตูนะครับ เพราะฉะนั้นคันนี้เป็นสีครีมโค้กเรียกได้ว่าเป็นสีแบบ signature ของเขาเลย เป็นสีที่ดูสวยน่ารักมากนะครับ เป็นสีออกครีมครีมไข่ไข่นะครับ ตัดกับสีน้ำตาล เขาเรียกชื่อสีนี้ว่าครีมโค้ก รถใหม่นะครับ รุ่นนี้ขายอยู่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาท สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะ รถใหม่นะ วันนี้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ได้มือสองมา เอามาขายให้ถูกๆเลย สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ประหยัดจากรถใหม่ไปทันทีแสนห้าและไมล์แค่หมื่นโลนะ ไมล์แค่หมื่นกว่าเท่านั้น แล้วก็เป็นรถมือเดียวของห้างป้ายแดง วันนี้ผมจะพามาชมว่ารถคันนี้เนี่ย อย่างแรกเลยคือ ราคาราคาเนี่ยถูกแน่นอน อย่างที่สองคือรถเนี่ยซื้อไปเนี่ยตอบโจทย์ในด้านไหนบ้างนะครับ รถไฟฟ้านะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น Volt City อี วี วิ่งได้ สองร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับ ตัวนี้ สองร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็ตัวนี้จะออกแบบมาชาร์จไฟบ้านล้วนนะครับ ก็คือชาร์จได้แค่ เอ ซี ดี ซี ไม่ได้นะ ถามว่ารถตัวนี้ตอบโจทย์กับการใช้งานแบบไหนนะครับ ต้องบอกว่ามันออกแบบมาเป็น City อี วี ใช้ขับขี่ในเมืองไปรับไปส่งลูกนะครับ ซื้อของจ่ายตลาดใช้ในเมืองเนี่ยยังไง เรียกได้ว่าตอบโจทย์แน่นอน ไม่ว่าจะเป็น ค่าน้ำมันนะ ถ้าใครใช้ Eco Car อยู่ที่ใช้ในเมืองอะไรเงี้ย ตัวนี้ประหยัดค่าน้ำมันให้คุณได้เยอะแน่นอนนะครับ เรียกได้ว่า เอ่อเอาค่าน้ำมันเนี่ยมาผ่อนแทนได้เลยนะครับ โอเค ทีนี้ผมพามาชมตัวรถกันหน่อยนะครับ รถเนี่ยสวยจัดนะ เหมือนสภาพแบบน้องๆป้ายแดงเลยแทบแทบจะไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับ ตัวนี้ และเจ้าของเนี่ยเป็นเจ้าของเก่าเป็นพยาบาลนะครับ เป็นพยาบาลก็ใช้งานเนี่ยขับไปแค่ที่ทำงานแล้วก็กลับบ้าน ถามว่าทำไมเขาถึงขายคันนี้นะครับ คือเข้ามา turn เป็นตัวใหญ่ขึ้นนะครับ เป็น ไซส์ที่ใหญ่ขึ้นมาคันนี้ พอใช้ไฟฟ้าแล้วก็ชอบรถไฟฟ้าก็เลยอัปเกรดให้มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ พาดูเลขไมล์กันหน่อยนะครับ เนี่ยสาดให้ดูนะ นี่นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย กิโลเมตรนะครับ หนึ่งหมื่นแปดพันสามร้อย กิโลเมตร แล้วก็ตัวนี้วิ่งได้ สองร้อย กิโลเนี่ย อันนี้แบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ระยะทางที่วิ่งได้นี่ เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ วิ่งได้อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ โล โหมด โหมดการขับขี่มี สอง โหมดนะ มี Eco มี Sport นะ อ่ะ ตัวภายใน ทีนี้ภายใน เบาะนะครับ ก็จะเป็นภายในโทนนี้เลยนะครับ คือสีเดียวกันกับภายนอก เป็นโทนสีครีมนะ สีครีมตัดกับสีน้ำตาลนะครับ กระจกปรับไฟฟ้าหมดนะครับ กระจกปรับไฟฟ้า central lock นะ ล็อกกระจก อ่า พวงมาลัย multifunction เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนเพลง รับสายวางสายที่โทรศัพท์มือถือได้ เอ้ย ที่พวงมาลัยได้เลยนะครับ ไม่ต้องแตะโทรศัพท์มือถือเลย เนี่ย ตัวเกียร์ หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นเกียร์ของโวลต์นะครับ เกียร์ของโวลต์เนี่ยจะเป็นปุ่มแบบนี้เลยนะ แบบว่าไม่มีคันเกียร์ไม่มีอะไรเลย เป็นปุ่มอยู่คอนโซลเลย เวลาจะเปลี่ยนนะครับ เราเหยียบเบรกแล้วกด D ก็เดินหน้ากด R ก็ถอยหลังเลย หลายๆคนอาจจะสงสัยว่า อ้าว แล้วถ้าเกียร์มันออกแบบนี้ สมมุติว่ามีเด็กนั่งข้างๆนะ แล้วเราขับขับไปอยู่เด็กกดปุ่มเนี่ย มันจะเปลี่ยนให้ไหม ไม่เปลี่ยนนะครับ มันมีระบบความปลอดภัยก็คือต้องเหยียบเบรกสุดเท่านั้นถึงจะเปลี่ยนเกียร์ได้ เพราะฉะนั้นขับขับอยู่แล้วกดเปลี่ยนเนี่ยมันก็ไม่เปลี่ยนให้ อ่า มาดู ภายในด้านหลังนะครับ นี่ ทีนี้เดี๋ยวผมลองนั่งให้ดูก่อนนะครับ หลายๆคนอาจจะคิดว่ามันคันเล็กแต่ว่าจริงๆเนี่ย พอนั่งแล้วนะ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ ต้องบอกว่าภายในเนี่ยกว้างนะ headroom เหลือ legroom เนี่ยกว้างเลยนะ นั่งสบายยืดขาได้ไม่มีปัญหากระจกปรับไฟฟ้าด้วยด้านข้าง โอเค นะครับ ถือว่าเป็นคันเล็กนะ แต่ว่าไม่อึดอัดนั่งสบาย ประตูหลังนะครับเนี่ยมีปุ่มเปิดท้าย นะครับ จากจากกุญแจก็มี นี่ ด้านท้ายนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือคันนี้ เจ้าของเก่าเนี่ยใส่พรม หก ดี มาให้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตรงพื้นด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังตรงนี้เนี่ย อันนี้สายชาร์จนะครับ ชาร์จไฟบ้าน คือเป็น home charge เลย home charge คือยังไงนะครับ บางคนอาจจะคิดว่า เออ มันต้องไปเสียเงินติดตั้งเครื่อง wall charge ไหม ไม่ต้องนะครับ ตัวนี้เนี่ย สายชาร์จนะครับ เสียบเข้ากับปลั๊กไฟบ้านปกติเลยนะครับ แล้วก็เสียบเข้ารถอันนี้ชาร์จไฟบ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วหลายๆคนอาจจะสงสัยค่าไฟแพงไหม ต้องบอกเลยนะ สมมุติว่าแบตหมดเกลี้ยงเลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ชาร์จถึงร้อยเนี่ย แค่ประมาณ เอ่อ หกสิบหก บาท หกสิบหก บาทนะครับ วิ่งได้ สองร้อย กิโล นะ เพราะฉะนั้นใครที่ใช้ขับขี่ในเมือง คุ้มตอบโจทย์แน่นอน สองร้อย กิโลเนี่ย อันนี้ ที่ชาร์จนะครับ เวลาเปิดแล้วก็เปิดเสียบชาร์จเข้าไปได้เลยนะครับ ชาร์จแบตนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ย หกสิบหก บาทนะครับ ย้ำนะครับว่า หกสิบหก บาท วิ่งได้ สองร้อย กิโล แต่ถ้าแบตไม่หมดนะ อาจจะเหลือสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็เหลือแค่ สามสิบ บาท เพราะฉะนั้นนี่แหละครับ ความคุ้มค่าของรถไฟฟ้า Volt City อี วี ตัวนี้ อ่ะ ให้ดูฝั่งนี้บ้างนะครับ ตัวคอนโซลต่างๆ คือสภาพเนี่ยค่อนข้างใหม่กริบเลยนะครับ ไม่ ไม่มีตำหนิอะไรเลยเนี่ย พรม หก ดี ที่ลูกค้าหุ้มมาให้นะครับ ถือว่าเป็นคนที่แบบว่ารักษารถได้สวยมาก และรถมือเดียวด้วยนะ มีเล่มพร้อมโอนนะครับ ซื้อสดได้ ซื้อผ่อนได้ ซื้อผ่อนถ้าต้องการรายละเอียดการผ่อนเนี่ยก็ทักมาคุยรายละเอียดกันได้นะครับ ถ้าซื้อสดก็ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะครับ พร้อมโอนเลยทีเดียว นะ มีเล่มพร้อมโอนนะครับ ทีนี้ อ่ะ ในส่วนของมอเตอร์ตัวนี้นะครับ มอเตอร์เนี่ยเป็นไฟฟ้าล้วนนะครับ สี่สิบหก แรงม้า สี่สิบหก แรงม้า เพราะฉะนั้นรถไฟฟ้าเนี่ยต้องบอกว่ารอบต้นเนี่ยค่อนข้างจะดีอยู่แล้วนะ เหยียบเนี่ยก็คือ แรงนะครับ รอบต้นเนี่ยไม่มีปัญหา ใครที่สนใจนะครับ สามารถเข้ามาทดสอบขับคันจริงนะครับ ได้ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะ อุบลราชธานี ใครที่สนใจรายละเอียดของรถคันนี้ ต้องการรายละเอียดเพิ่มเติม หรือสนใจรถคันนี้อยากจองเนี่ย โทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก เก้า สาม ศูนย์ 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 นะครับ คันนี้บอกเลยว่ามาก่อนได้ก่อนราคานี้นะ สองแสน กว่าบาท สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ราคานี้ถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับ และได้รถมือเดียวสวยๆแบบนี้คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน
I don't think I'll ever let you in.